เราต้องถ่ายภาพเก็บไว้ให้ลูกค้าเขาดูหน่อย ว่า ทีมงานช่างนพเครียดเครียดนี่ ตัวช่างนพจริงๆเครียดแค่ไหนนี่ มันจะได้รู้เลย เครียดตลอด ช่างนพเครียดเครียด เครียดตลอด งานนี้เป็น งานใช้อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ช่างนพเครียดเครียดของเรา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ตั้งแอร์คอยเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ด้วยความชำนาญการ ครับผม เป๊ะป่ะครับผม ตรวจทานดูอีกทีเป๊ะไหม เป๊ะนะ เสียงไหม
เป๊ะไหมครับ
เป๊ะนะ
เป๊ะเวอร์
เป๊ะเวอร์